บทที่ 1255 พร้อมกับคำพูดของสวีชิงพายุสีดำก็คำรามปกคลุมไปยังสถานที่นี้ และมีฟ้าผ่าวิ่งอยู่ภายในก่อตัวเป็นประกายไฟรูปโค้งนับไม่ถ้วนแผ่กระจายไปทั่วแผ่นดิน โมเมนตัมรุนแรงโลกเปลี่ยนสี เงาในขณะนี้ตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ สั่นสะท้านอย่างรุนแรง มันเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ในขณะนี้มันรู้สึกว่าความยากลำบากและความทุ่มเทก่อนหน้านี้ของมันคุ้มค่าแล้ว นายของมันไม่ละทิ้งมันถึงแม้ว่าในบรรดาชายชุดขาวที่กักขังมันอยู่ มีวิญญาณแรกเริ่มชั้นยอดถึง3คน และผู้นำก็อยู่ในขั้นหลิงชางแล้วก็ตาม แต่นายของมันก็ยังเลือกที่จะมาช่วยมัน ดังนั้นมันจึงรีบส่งคลื่นอารมณ์ออกไป ถ่ายทอดความรู้สึกขอบคุณความคับแค้นใจและความเจ็บปวดทั้งหมดออกมาการดิ้นรนก็รุนแรงขึ้น และร่างที่คลุมเครือภายในพายุก็เดินเข้ามาทีละก้าวในขณะที่เข้าใกล้แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น พายุในทะเลทรายชิงซามีสีขาวปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง แต่สีดำไม่เคยเกิดขึ้นมานานหลายร้อยปีแล้ว แต่ในขณะนี้พายุสีดำนี้ก็สะท้อนให้เห็นในดวงตาของกลุ่มชายชุดขาวอย่างชัดเจน ทำให้จิตใจของพวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นดอกแดนดิไลออนหรือเม็ดทราย เมื่อเข้าใกล้พายุนี้สีของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปทันที กลายเป็นส่วนหนึ่งของพายุ ทั้งหมดนี้เหมือนกับลมสีดำในตำนานทุกประการ ทุกคนตกใจมองไปยังร่างที่คลุมเครือภายในพายุอย่างเต็มตา บางคนก็ถอยหลังไปตามสัญชาตญาณแล้ว เผ่าพันธุ์ของพวกเขาแตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่น พวกเขามีภารกิจในการปกป้องทะเลทราย และสัตว์ดุร้ายในทะเลทราย ชิงซาส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของพวกเขา นี่คือสาเหตุที่พวกเขาเล็งเป้าไปที่เงา ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา เงาได้จับสัตว์ดุร้ายในทะเลทรายอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้ทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขาไม่พอใจ แต่เนื่องจากลมสีขาวยังไม่ปรากฏ พวกเขาจึงไม่สามารถออกไปข้างนอกได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากพันธสัญญาโบราณ ดังนั้นพวกเขาจึงเฝ้าติดตามเงาอยู่ใต้ทะเลทรายตลอดมา และได้ยืนยันความสามารถของเงาผ่านตำราโบราณบางเล่ม ดังนั้นหลังจากที่ลมสีขาวปรากฏ ทีมเล็กๆที่มุ่งเป้าไปที่เงานี้ก็ได้รับภารกิจจากเผ่าพันธุ์ของพวกเขา ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการสืบทอดมา ตอกเงาไว้บนพื้น เดิมทีเมื่อมาถึงที่นี่ภารกิจของพวกเขาก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เพียงแค่นำเงากลับไปลงโทษเท่านั้น แต่ชายชุดขาวที่เป็นผู้นำไม่ต้องการจบลงแค่นี้ เขาเห็นว่าเงามีเจ้านายดังนั้น เขาจึงต้องการใช้โอกาสที่หายากนี้ในการออกไปข้างนอก เพื่อจับเงาและเจ้านายของมันทั้งหมด แต่การปรากฏตัวของพายุสีดำทำให้พวกเขาทุกคนรู้สึกไม่สบายใจในใจ พวกเขาที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลทรายมาหลายชั่วอายุคน มีพรสวรรค์ที่สามารถเพิกเฉยต่อการรุกรานของลมสีขาวได้ และความรู้เกี่ยวกับทะเลทรายชิงซาแห่งนี้ก็เหนือกว่าคนนอกมากนัก พวกเขาเข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังพายุสีดำเป็นอย่างดี ในขณะนี้ชายชุดขาวที่เป็นผู้นำจ้องมองร่างที่คลุมเครือภายในพายุอย่างแน่นหนา ฝึกฝนของอีกฝ่ายในสายตาของเขาไม่สูงนัก แต่พายุสีดำนั้นทำให้เขาเกรงกลัวเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงไม่ได้กระทำการใดๆอย่างหุนหันพลันแล่น แต่ส่งสัญลักษณ์มือที่ชนเผ่าของเขาเท่านั้นที่เข้าใจออกไป จากนั้นก็กล่าวเสียงต่ำ ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา ท่านได้ขับเคลื่อนวิญญาณชั่วร้ายของท่าน ล่าสัตว์เลี้ยงของเผ่าเราอย่างต่อเนื่อง ทำลายสภาพแวดล้อมของทะเลทราย และแย่งชิงอาหารของเราไป การกระทำเช่นนี้ถือเป็นบาปที่ไม่อาจอภัยสำหรับเผ่าเรา ดังนั้นข้าได้รับคำสั่งให้จับวิญญาณชั่วร้ายนี้ และในนามของบรรพบุรุษของเรา ขอถามท่านหนึ่งประโยคว่าท่านต้องการทำอะไรกันแน่ เผ่าเราไม่มีความแค้นกับท่าน ท่านต้องให้คำอธิบายแก่เผ่าเรา ร่างที่คลุมเครือภายในพายุเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก็หยุดก้าว สวีชิงเป็นคนที่มีเหตุ มีผลและคำพูดของอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงคิดอยู่ครู่หนึ่ง และกล่าวอย่างเฉยเมย ก็ได้พวกท่านต้องการค่าชดเชยอะไร ชายชุดขาวหรี่ตาลง รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะตกลงจริงๆ ดังนั้นหลังจากครุ่นคิดเขาก็รีบตอบ ประการแรกสัตว์เลี้ยงของเผ่าเราทั้งหมดที่ท่านจับไปมีทั้งหมด 531 ตัว แต่ละตัวมีมูลค่า 100,000 หินอาถรรพ์ ประการที่2วิญญาณชั่วร้ายนี้เราจะต้องนำกลับไปด้วย เงาเมื่อได้ยินถึงจุดนี้ก็ตกใจทันที ส่งความหวาดกลัวออกมา แต่ในเสี้ยววินาทีต่อมามันก็รู้สึกถึงบางอย่างรีบสัมผัสรอบตัวจากนั้นก็แสร้งทำเป็นไม่สนใจยังคงแสดงความหวาดกลัวและร้องโหยหวนต่อไป ร่างที่คลุมเครือภายในพายุเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้า ชดใช้ไม่ไหวน้อยกว่านี้ได้ไหม ชายชุดขาวมองดูพายุแล้วกวาดสายตาไปที่สวีชิง บอกวิธีที่ท่านใช้สร้างพายุนี้แก่เรา จากนั้นหินอาถรรพ์ของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวสามารถลบออกได้3ส่วน แต่วิญญาณชั่วร้ายนี้เราต้องเอาไป สวีชิงเงียบการชดเชยนี้เขาก็ชดใช้ไม่ไหวเช่นกัน เช่นนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเหตุมีผลแต่เป็นอีกฝ่ายที่ไม่เข้าท่า ในเมื่อไม่เข้าท่าก็ไม่จำเป็นต้องชดใช้แล้ว สวีชิงรู้สึกสงบในใจร่างภายใต้พายุก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แต่ในขณะที่เขากำลังก้าวออกไปชายชุดขาวผู้นั้นก็กระโดดขึ้นอย่างรวดเร็ว สหายอีก10กว่าคนรอบๆเขาก็ร่ายพลังเวทพร้อมกันทันใดนั้น พายุทรายสีขาว รอบด้านก็พุ่งขึ้นทันที รวมตัวกันจากทุกทิศทาง พุ่งเข้าใส่พายุสีดำด้วยเสียงหึ่ม ไม่ได้ออกมานานผู้ฝึกฝนภายนอกตอนนี้โง่ขนาดนี้เลย หรือถึงกับให้โอกาสเราจัดรูปแบบค่ายกล ชายชุดขาวเยาะเย้ยในใจในขณะนี้เขาและคนในเผ่าลงมือพร้อมกัน พายุสีขาวที่เกิดขึ้นนั้นน่าทึ่งมาก กลายเป็นเงาหนอนขนาดมหึมาในอากาศ ส่งเสียงคำรามกลืนกินเข้าใส่พายุสีดำและร่างที่อยู่ภายใน ทั้งสองฝ่ายปะทะกันเสียงคำรามดังก้อง แต่ชายชุดขาวเหล่านี้ที่จดจ่ออยู่กับพายุสีดำไม่มีใครสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติของเงา ร่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ทั่วทั้งร่าง ไม่สามารถสัมผัสได้กำลังนั่งยองๆข้างเงาจ้องมองกริชที่ปักอยู่บนร่างของเงา ได้ทำการวิจัยอยู่ครู่หนึ่งแล้ว บุคคลผู้นี้คือสวีชิงนั่นเอง ส่วนสิ่งที่อยู่ในพายุคือบรรพบุรุษนิกายวัชระที่แปลงร่างมา สวีชิงรู้ว่าผู้ที่สามารถกักขังเงาได้จะต้องไม่ใช่คนธรรมดา และเดาได้ว่าจะมีรูปแบบการจัดทัพปรากฏขึ้น ดังนั้นเขาจึงให้บรรพบุรุษนิกายวัชระแปลงร่างเป็นเขาเพื่อดึงดูดความสนใจในพายุล่วงหน้าแล้ว ส่วนตัวเขาเองก็ซ่อนตัวและมาถึงอย่างเงียบๆ เดิมทีเขาต้องการช่วยเงาออกมาแล้วเก็บมันไปอย่างเงียบๆแต่กริชสีทองนั้นไม่ธรรมดากลิ่นอายที่แผ่ออกมาไม่เพียงแต่สามารถกดทับเงาได้เท่านั้น แม้แต่สวีชิงก็ยังรู้สึกใจเต้นแรง เขาสัมผัสได้ว่ากริชนี้ดูเหมือนจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังสายเลือด หากไม่มีสายเลือดที่สอดคล้องกัน ก็ยากที่จะเขย่ามันได้ และมีแสงสลัวสลัววาบอยู่บนนั้น ดูเหมือนจะสามารถรับรู้ถึงโลกภายนอกได้ หากไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในการใช้งาน มันจะถูกผลักออกไปในทันที ดังนั้นเขาจึงนั่งยองๆอยู่ตรงนั้น และศึกษาหาวิธีดึงมันออก ถ้าไม่มีสายเลือดเมื่อสัมผัสแล้วไม่เพียงแต่จะดึงออกไม่ได้เท่านั้น แต่ยังจะถูกตรวจจับและต่อต้านด้วย แสงสลัวที่วาบอยู่บนนั้นคือการรับรู้ถึงผู้ใช้มันสลับกันระหว่างสว่างและมืดในพริบตา ด้วยความเร็วของฉันไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถดึงออกได้สำเร็จในช่วงเวลาที่แสงวาบนั้นดับลง มีโอกาสเพียงครั้งเดียว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้พลังหยุดนิ่ง ดวงตาของสวีชิงเป็นประกายในขณะที่เสียงคำรามดังก้องอยู่ไกลออกไป พายุสีดำถูกหนอนสีขาวฉีกเป็นชิ้นๆร่างที่อยู่ภายในก็ถอยกลับกลายเป็นกระดูกปลาแล้วหายเข้าไปในทะเลทราย สวีชิงก็ปล่อยพลังนาฬิกาสุริยันในร่างกายออกมา ล็อกเป้าไปที่กริดตรึงมันไว้ ในเสี้ยววินาทีต่อมาแสงสลัวแสงสลัวของกริดก็หยุดชะงักลงในช่วงเวลาที่สลับกัน ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ไม่มีแสงสลัวสลัวอยู่บนกริดสวีชิงยกมือขวาขึ้นทันทีคว้ากริดไว้ ฝึกฝนในร่างกายปะทุพลังทางกายภาพหลั่งไหลออกมาดึงขึ้นอย่างแรง ในพริบตากริดก็ถูกเขาดึงออกมาเงา ส่งเสียงโห่ร้องร่างกายสั่นสะท้าน ทันใดนั้น ดอกแดนดีไลออนทั้งหมดบนร่างกายของมันก็หายไป มันรีบกลับไปอยู่ใต้เท้าของสวีชิง ซ่อนตัวอย่างรวดเร็ว หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จสวีชิงก็รีบเก็บกริดไว้ในถุงเก็บของ หันหลังกลับและวิ่งหนีไป โดยไม่หันกลับมามอง ใช้ความเร็วเต็มที่น่าทึ่งมาก บรรพบุรุษนิกายวัชระก็รีบกลับมาเช่นกัน ในขณะที่พายุสีดำสลายไปชายชุดขาวที่อยู่ไกลออกไปก็สังเกตเห็นความผิดปกติของเงา สีหน้าของแต่ละคนก็เปลี่ยนไปอย่างมากทันที นี่มันของปลอม ในเสียงคำรามผู้ฝึกฝนชุดขาวเหล่านี้ก็ไล่ตามสวีชิงไปอย่างกระทันหัน และแผ่นดินก็สั่นสะเทือนในขณะนี้ คลื่นความผันผวนของหลิงชางชั้นยอดที่น่าสะพรึงกลัวก็ส่งออกมาจากใต้ทะเลทราย ผู้แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์นี้เห็นได้ชัดว่าได้สังเกตเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายนอกกำลังรีบมา ในช่วงเวลาวิกฤตนกแก้วก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงกำลังจะหนีไปก่อน มันไม่สนใจความเป็นความตายของสวีชิง ในใจมันยังคงรู้สึกได้ใจ คิดว่ามันได้ทำภารกิจในการส่งข้อความเสร็จแล้ว สวีชิงกล้าที่จะวางยาพิษมันอย่าหวังให้มันไปช่วยเขาเขาหาที่ตายเองไม่เกี่ยวกับมัน แต่ในขณะที่มันกำลังจะวาบสวีชิงก็ยกมือขึ้นคว้ามันไว้ทันที กล่าวอย่างสงบ วาบ นกแก้วรู้สึกเจ็บปวดสะบดในใจทำอะไรไม่ถูกได้ แต่รีบพาคนวาบไป แต่ก็ยังช้าไปเล็กน้อย สวีชิงขมวดคิ้วบีบแรงขึ้นนกแก้วก็ร้องโคกออกมาขนเส้นหนึ่งกลายเป็นเถ้าถ่านแล้วปล่อยพลังส่งต่อออกมา ไม่สนใจสภาพแวดล้อมรอบด้านในพริบตา มันก็พาสวีชิงหายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงเถ้าถ่านของขนเท่านั้นที่ร่วงลงมาถูกลมพัดปลิวไป ในเสี้ยววินาทีต่อมาเสียงคำรามก็ดังขึ้นที่นี่หลุมน้ำวนขนาดมหึมาปรากฏขึ้นบนทะเลทราย คลื่นความผันผวนที่น่าตกใจก็แผ่ออกมาจากภายใน ซึ่งเต็มไปด้วยความโกรธกวาดไปทั่วทุกทิศทาง ไม่ใช่แค่ที่นี่เท่านั้นหลุมน้ำวนที่คล้ายกันก็ปรากฏขึ้นในทิศทางอื่นๆของทะเลทรายด้วยกำลังค้นหาอย่างเต็มกำลัง และการส่งต่อของนกแก้วเห็นได้ชัดว่าเคยคุยโวไว้ขอบเขตไม่ใหญ่มากนักในขณะนี้มันก็ปรากฏตัวออกมาในระยะหลายร้อยลี้ แต่ไม่เป็นไรสวีชิงคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว ทันทีที่ปรากฏตัวเขาก็บีบอย่างแรงอีกครั้ง นกแก้วกรีดร้องขนร่วงเต็มพื้นส่งต่ออีกครั้ง ด้วยวิธีนี้ภายใต้คำสั่งและการลงมือของสวีชิง นกแก้วทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็จะร้องโหยหวน และขนร่วงและการวับก็ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง นำสวีชิงเร่งไปสู่ขอบทะเลทราย ในที่สุดเสียงร้องโหยหวนของนกแก้วก็ไม่มีแรงเหลือมากนัก เริ่มสบถออกมา คนเลว บ้าคลั่ง เลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก แกมันไม่ใช่คนแกมัน เหมือนสุนัขกัดเงาหนังไม่มีจิตใจของมนุษย์เลย เกินไปแล้วแกมันหินวางในรังไก่แกมัน ไอสารเลวข้าจะตายแล้วพ่อช่วยด้วย หลังจากวาบนับ10 ครั้ง นกแก้วที่มาถึงขอบทะเลทราย ชิงซาก็แทบไม่มีลมหายใจแล้ว ได้โปรดอย่าทำอย่างนี้เลยข้ายังเป็นเด็กข้าไม่ไหวแล้วจริงๆ ร่างกายของมันสั่นเทาอย่างรุนแรง ความหวาดกลัวในใจถึงขีดสุดขนบนร่างกายก็แทบจะไม่เหลือแล้ว ร่างกายดูโล้นเลี่ยน ในขณะนี้เมื่อมองสวีชิงดวงตาเล็กๆของมันก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว คิดว่าไอ้หน้าตายคนนี้คือปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินนี้ เป็นแหล่งกำเนิดของฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดภายใต้ท้องฟ้า ไอ้ลูกเต่า บทที่ 1256 นกแก้วร้องโหยหวนในใจแต่ไม่กล้าสบถออกมาอีกแต่ร้องไห้พร้อมกับวิงวอน ศิษย์อาฉันไม่ไหวแล้วจริงๆไปต่อไม่ได้แล้วท่านไว้ชีวิตฉันเถอะ สวีชิงเหลือบมองนกแก้ว ศิษย์อาฉันวาบโดยอาศัยขนบนตัวฉันยังเด็กอยู่เลยนะยังไม่ได้แต่งงานเลยท่านดูสิขนบนตัวฉันแทบไม่เหลือแล้วนกตัวอื่นเห็นฉันต้องหัวเราะเยาะแน่ นกแก้วร้องไห้เรื่องนี้มันไม่ได้โกหกการวาบของมันอาศัยขนจริงๆและก่อนหน้านี้มันมักจะภูมิใจในขนหลากสีของมันมาก เมื่อเจอนกตัวอื่นเป็นครั้งคราวมันก็จะรู้สึกดีในใจดูถูกพวกนกขนกระด้างเหล่านั้น ในความเข้าใจของมันมันคือนกที่สวยที่สุดในโลกนี้ไม่มีตัวอื่น แต่ตอนนี้มันก้มลงมองร่างกายที่โลนเลี่ยนของตัวเองความรู้สึกเศร้าโศกและแค้นเคืองก็ท่วมท้นจิตใจ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นสวีชิงก็เงยหน้าขึ้นสัมผัสถึงความผันผวนของการไล่ล่าที่อยู่ไกลออกไปแล้วกวาดสายตาไปยังขนที่ยื่นออกมาเล็กน้อยที่เหลืออยู่บนร่างกายของนกแก้ว ก็ยังเหลืออีก2-3 เส้นไม่ใช่หรือไง มือขวาของเขายังคงบีบต่อไป ไอ้คนชั่ว นกแก้วกรีดร้องส่งต่ออีกครั้งพาสวีชิงหายไปในพายุทรายสีขาวมีเพียงขนเส้นหนึ่งที่ร่วงลงมากลายเป็นธุลีถูกลมพัดปลิวไป ในเสี้ยววินาทีต่อมาในระยะหลายร้อยลี้ร่างของสวีชิงก็ปรากฏขึ้นยังไม่ทันที่นกแก้วจะได้เปิดปากสวีชิงก็บีบอีกครั้ง เสียงกรีดร้องที่น่าเวทนาก็ดังก้องอย่างต่อเนื่อง หลังจากผ่านไปมากกว่า10 ครั้งเมื่อขนบนร่างกายของนกแก้วเหลือเพียงเส้นสุดท้ายสวีชิงก็สามารถสลัดการไล่ล่าของเผ่าพันธุ์ประหลาดในลมสีขาวออกไปได้ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือของนกแก้ว ก็ปรากฏตัวที่ขอบทะเลทรายชิงซา ห่างจากขอบทะเลทรายไม่ถึง 30 ลี้ และลมสีขาวที่นี่ก็เบาบางกว่าในส่วนลึกของทะเลทรายมาก ดอกแดนดีไลออนที่ลอยอยู่ก็หายากขึ้น สวีชิงถอนหายใจโล่งออกในใจ ส่วนนกแก้วในขณะนี้อ่อนปวกเปียกอยู่ในมือของสวีชิง ราวกับก้อนเนื้อสีหน้าสิ้น หวังสีหน้าซีดเซียว และร่างกายของมันเป็นสีแดงมีจุดเล็กๆ นับไม่ถ้วน แต่ละจุดเคยมีขนที่ดกหนาเติบโตอยู่ แต่ตอนนี้มีเพียงขนเส้นเดียวเท่านั้นที่ห้อยต่องแต่งอยู่บนปีกของมันอย่างโดดเดี่ยว นกแก้วมองดูขนเส้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ของมันอย่างเหม่อลอย เมื่อมันออกเดินทางเมื่อหลายเดือนก่อน มันไม่เคยคิดฝันเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะนำมาซึ่งประสบการณ์เช่นนี้ให้กับมัน ขอบคุณเจ้า สวีชิงมองนกแก้วแล้วพูดเบาๆ ถ้าเขาไม่พูดขอบคุณก็แล้วไป แต่เมื่อเขาพูดเช่นนี้ นกแก้วก็ร้องไห้อีกครั้ง ขนของข้า ข้าจะแต่งงานได้อย่างไรในอนาคต นกตัวอื่นต้องดูถูกข้าแน่ สวีชิงรู้สึกว่านกแก้วตัวนี้ใช้งานได้ดี กำลังคิดว่าจะไปคุยกับอูเจี้ยนอูเพื่อขอยืมมาสัก 20-30 ปีดีหรือไม่ ก็ไม่รู้ว่าขนของอีกฝ่ายจะงอกใหม่ได้จริงหรือไม่ ดังนั้นจึงปลอบใจเล็กน้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็งอกใหม่ได้ ถึงจะงอกได้แต่มันช้ามากช้ามากช้ามาก นกแก้วยังคงคร่ำครวญ สวีชิงครุ่นคิด และในขณะที่นกแก้วสั่นขนเส้นเดียวบนปีกของมันก็สั่นไหวอย่างต่อเนื่อง หลิงเอ๋อเห็นแล้วก็รู้สึกใจอ่อน พี่สวีชิงเสี่ยวมู่ก็น่าสงสารมากนะ เหลือขนแค่เส้นเดียว พวกเราไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของมันเลยจริงๆ นกแก้วรู้สึกซาบซึ้งเมื่อกำลังจะพยักหน้าหลิงเอ๋อก็ถอนหายใจเบาๆ จริงๆแล้วแบบนี้มันดูน่าเกลียดยิ่งกว่านะ พี่สวีชิงพวกเราวาร์ปอีกครั้งดีไหม นกแก้วเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก็เบิกตากว้าง โกรธจัดทันทีตะโกนใส่หลิงเอ๋อ ค้างคาวเสียบขนไก่เจ้าเป็นนกอะไร มีพี่ใหญ่มีพี่รองแล้วเจ้าเป็นอันดับที่เท่าไหร่ อีลิงท้องเสียนางไส้เน่า นกแก้วก็เสียสติไปแล้วเช่นกันประกอบกับขนเหลือเพียงเส้นเดียว ในขณะนี้ถูกความใจอ่อนของหลิงเอ๋อกระตุ้นเข้าสู่ส่วนลึกของจิตใจทำให้มันคลั่งทันที หลิงเอ๋อหดตัวลงด้านหลังคอเสื้อของสวีชิง กล่าวอย่างคับแค้นใจเสียงเบา พี่สวีชิงมันดุร้ายมากเลยนะ แต่โทษเสี่ยวมู่ไม่ได้หรอก มันยังเป็นเด็กอยู่น่าจะเป็นเพราะฉันพูดผิดไป เงาเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก็แผ่ขยายออกไปทันที ปกคลุมรอบตัวนกแก้วส่งความไม่เป็นมิตรออกมา บรรพบุรุษนิกายวัชระก็บินออกมาทันที ล็อกเป้าไปที่นกแก้ว ร่างกายของนกแก้วสั่นสะท้าน ภายในใจยิ่งรู้สึกเศร้าโศก และแค้นเคือง ในขณะนี้สิ่งเดียวที่มันคิดถึงคือการกลับไปหาพ่อให้เร็วที่สุด มันคิดถึงพ่อแล้ว สวีชิงยกมือขึ้นลูบหลิงเอ๋อไม่สนใจนกแก้ว แต่หันไปมองไกลออกไปลำแสงสีม่วงวาบในดวงตา ส่วนลึกเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นความผันผวนที่คุ้นเคยในทิศทางนั้น เสี่ยวหญิง สวีชิงกล่าวอย่างสงบ เงาสั่นไหวอย่างรวดเร็ว หลังจากสัมผัสได้ร่างกายของมันก็บิดเบี้ยวกลายเป็นโครงร่างของชายชราบนพื้น และด้านหลังชายชราก็มีพระจันทร์สองดวง ปรากฏขึ้น ราวกับกำลังไล่ตามอยู่ ลี่โยเฟย สวีชิงพึมพำในทะเลทรายชิงซาเขาเคยฝังดวงตาเงาไว้บนตัวอีกฝ่ายเท่านั้น คลื่นความผันผวนที่เขาสัมผัสได้ในขณะนี้ก็คือคนผู้นี้นั่นเอง สวีชิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งร่างกายก็สั่นไหวเข้าใกล้สถานที่ที่มีคลื่นความผันผวน เมื่อก่อนเขาไม่ได้ฆ่าลีโยเฟย หลังจากทิ้งดวงตาเงาไว้เขาก็ให้เงาติดตามดูการกระทำของอีกฝ่ายก็สอดคล้องกับคำพูดจริงๆ ความเป็นอัศวินก็มากกว่าความเป็นโจร และไม่ได้เผยแพร่ที่อยู่ของเขาออกไป ดังนั้นสวีชิงจึงละทิ้งความตั้งใจที่จะฆ่าในภายหลัง ให้เงาเฝ้าดูต่อไป ส่วนตัวเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการวิจัยคำสาป ในขณะนี้เมื่อเจอกันและยังถูกผู้ฝึกฝนของวิหารจันทราแดงไล่ล่า โอกาสเช่นนี้ไม่ได้มีบ่อยนักที่จะมีทาสเทพแห่งวิหารจันทราแดงที่โดดเดี่ยวสองคน และหลังจากที่สวีชิงได้วิจัยคำสาปของสัตว์ดุร้ายมามากแล้ว เขาก็ต้องการวิจัยร่างกายของผู้ฝึกฝนของวิหารเทพด้วย ตามที่ข้าครุ่นคิดมานานกว่าครึ่งปี ผู้ฝึกฝนของวิหารจันทราแดงอาจจะไม่มีคำสาปอยู่ในร่างกาย หรืออาจจะมีคำสาปน้อยมาก และความเป็นไปได้ที่มากกว่าก็คือข้าสามารถดูดซับมันได้ สวีชิงเลียริมฝีปากซ่อนตัวอยู่ในสายลมเตรียมพร้อมที่จะล่า ในระยะหลายสิบลี้ขอบทะเลทราย ชิงซามีสัตว์ประหลาดเนื้อหนังกำลังเร่งความเร็ว ร่างกายของมันใหญ่โตสูงถึง5จ้างราวกับภูเขาเนื้อ มีแขน10กว่า แขนเติบโตอยู่บนร่างกาย และมีก้อนเนื้อ 7-8 ก้อนคล้ายศีรษะ หนึ่งในก้อนเนื้อที่ห้อยอยู่บนหน้าอก มีใบหน้าที่บิดเบี้ยวปรากฏอยู่ เมื่อดูจากรายละเอียดจะเห็นได้ว่าเป็นหลี่โยเฟยนั่นเอง แต่ในขณะนี้ใบหน้าของเขาซีดเซียว กลิ่นอายอ่อนแอร่างกายกลายพันธุ์อย่างรุนแรง และอาการบาดเจ็บก็เลวร้ายเช่นกัน ดูเหมือนว่าการหมุนเวียนของฝึกฝนทุกวินาที จะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่อวัยวะภายใน เลือดพุ่งออกมาเป็นครั้งคราวไม่สามารถควบคุมได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หน้าอกมีบาดแผลที่ทะลุผ่านกระดูกก็แตกสลายไปไม่น้อย สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือบนร่างกายของเขามีดอกแดนดิไลออนจำนวนมาก พวกมันกำลังดูดซับชีวิตของเขาอย่างบ้าคลั่ง ในขณะเดียวกันก็มีเนื้อเยื่อจำนวนนับไม่ถ้วนเติบโตออกมาจากร่างกายของเขา ลากไปตามพื้น และยังคงแพร่กระจายและเติบโตต่อไป ทั้งหมดนี้ทำให้เขาดูแปลกประหลาดอย่างยิ่ง นี่เป็นผลมาจากการอยู่ในพายุทรายสีขาว และด้านหลังของเขาในพายุทรายสีขาวมีร่างสีแดงสองร่างกำลังไล่ตามเขาอย่างไม่รีบร้อน คลื่นความผันผวนของวิญญาณแรกเริ่มทั้งหมดแผ่ซ่านออกมา หมอกสีแดงล้อมรอบการเสริมพลังของพลังจันทราแดงทำให้ธาตุเทพทั้งสองของวิหารเทพอยู่ในพายุทรายสีขาวได้อย่างเป็นปกติ พวกเขาชัดเจนว่าสามารถไล่ตามได้ทันอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้กลับดูสบายๆราวกับกำลังจูงสุนัข หลี่โยเฟยรีบวิ่งสิข้างหน้าคือขอบเขตของทะเลทรายแล้ว ก้าวข้ามขอบเขตไป เจ้าก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากลมสีขาวนี้อีกต่อไป เหลืออีกไม่กี่สิบลี้แล้วเร็วเข้า แต่ถึงแม้เจ้าจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ คำสาปของนายเราบนร่างกายของเจ้าก็ใกล้จะปะทุแล้ว อย่าลืมบอกข้าด้วยนะ ว่าความเจ็บปวดจากการปะทุของคำสาปของนายเรากับลมสีขาวอันไหนรุนแรงกว่ากัน หรือไม่ก็เจ้าขอร้อง พวกเราบางทีพวกเราอาจจะใจดีและจัดการเจ้าให้จบๆไปเลย ทาสเทพทั้งสองของวิหารเทพเผยความโหดร้ายในดวงตา พวกเขาบังเอิญเจอหลี่โยเฟยในลมสีขาว ชื่อเสียงของอีกฝ่ายก็ค่อนข้างเล็กน้อยในวิหารเทพของพวกเขา